โอ้ลืมบอกไปกรณีหาอะไรไม่ได้เลยนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าปัสสาวะเป็นยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษนะเอามาดื่มมากินมาใช้ได้เลย นะเอามาอบแล้วก็มาต้มแล้วก็ดมก็ได้เอามากลั่นก็ได้ถ้าต้องการหนึ่งใช้สดไปเลยสองเอามาต้มแล้วก็กลั่นเลยก็ได้นะกลั่นแล้วเอามาใช้ตามที่อาจารย์ว่านั่นแหละปัสสาวะก็เอามากลั่นได้ นะแล้วเอามาใช้ตามที่อาจารย์ว่านั้นได้เลยนะที่บอกไปเอามากลั่นเลย เวลากลั่นปัสสาวะปัสสาวะปกติ pH จะอยู่ที่ประมาณ 7 บวกลบกรดหรือว่าด่างเล็กน้อยแต่พอเอามากลั่นนะปัสสาวะจะความเป็นด่างจะเพิ่มไปเป็น8 pH 8 ถึง 9 เลยนะเพราะฉะนั้นมันจะกำจัดความเป็นกรดได้ดีมากเลย ติดเชื้อต่างๆเนี่ยเป็นกรดทั้งนั้นแหละ นะมันเป็นกรดเป็นร้อน แล้วก็จะมีปัสสาวะในเวลากลั่นมันจะเป็นด่าง เอาปัสสาวะมากลั่นได้เลยนะปัสสาวะมากลั่นเลย อาจารย์ทดลองแล้วได้ผลดีมากนะแล้วกลั่นเสร็จใช้ประมาณ 1-3 ช้อนแกงเหมือนกันนั่นแหละ ต่อน้ำครึ่งถึง1 ลิตรโอ้โหฤทธิ์ดีมากเลยจะน้ำเปล่าน้ำอุ่นเล็กน้อยอุ่นจัดก็แล้วแต่หรือจะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันก็แล้วแต่นะเอาไปใส่ได้เลยปัสสาวะกลั่นก็ได้ผลดีมากเลยตอนนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำนะให้ใช้ปัสสาวะกลั่นเลยนะหนึ่งใครใช้สดจะใช้สดก็ใช้สด หรือบางท่านจะต้มแล้วมาดื่มก็ได้หรือบางท่านจะเอามากลั่นก็ได้นะปัสสาวะกลั่นก็ใช้ได้ผลดีนะอาจารย์เคยใช้มาแล้ววิจัยมาแล้วเชิงคุณภาพได้ผลดี ใครหาอะไรไม่ได้เลยสมุนไพรอะไรก็ไม่มีเลยโอ้โหนอน หายใจพะแงบพะแงบอยู่ที่บ้านเคลื่อนไปไหนก็ไม่ได้นี่ปัสสาวะเลยนะเป็นยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษนะใช้ปัสสาวะกลั่นได้เลย นะปัสสาวะตัวเองนั่นแหละนะเอามากลั่นเลยไม่มีก็ขอญาตินั่นแหละนะ ปัสสาวะไม่ออกก็ขอญาตินะเอามากลั่นได้ปัสสาวะกลั่นก็ใช้ได้ผลดีนะขอยืนยันเลยนะได้ผลดี นะ อย่างนี้เป็นต้นนะมันหาอะไรไม่ได้ก็ดีกว่าไม่ใช้นะเอามากลั่นเลยกลั่นอย่างน้อยเชื้อก็ตายหมดแล้วละถ้าคนที่กลัวเชื้อ ปัสสาวะกลั่นเลยใช้เลยนะอาจารย์แนะนำเลยถ้าหาอะไรไม่ได้ก็ดีกว่าไม่ใช้อะไรจะนอนรอตายอยู่ที่บ้านเฉยๆมันก็ไม่เข้าท่า นะอ้าวใช้ปัสสาวะกลั่นก็ใช้ได้นะ อย่างนี้เป็นต้นก็ไปใช้ได้ทุกอย่างนะหนึ่งเอามา กิน 1-3 ช้อนแกงเลยนะต่อน้ำ 1-3 แก้วจะเป็นน้ำเปล่าน้ำอุ่นน้ำอุ่นจัดก็ตามเท่าที่รู้สึกสบายแล้วก็ หรือจะเอามาต้มนะต้มขึ้นไปให้มันเดือดเดือดเดือดนะต้ม น้ำให้มันเดือดใส่ปัสสาวะกลั่นลงไปนะ 1-3 ช้อนแกงนะแล้วก็เอายกออกมาแล้วก็ดมเลยนะดมเลยก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะใช้ได้นะได้ผลดีได้ผลดีมากเลยเหมือนกันเพิ่มภูมิต้านทานดีลดโรคดีเพราะมันเป็นด่าง ปัสสาวะกลั่นมันจะเป็นด่าง นะไปทำได้เลยนะพี่น้องเอากระดาษลิสมัสไปวัดเลยก่อนที่จะกลั่นนะ pH มันจะอยู่ที่ประมาณ7บวกลบนิดหน่อยแต่พอกลั่นออกมา pH มันจะอยู่ที่ pH หรือว่าค่าความเป็นกรดด่างมันจะอยู่ที่ประมาณ8ถึง9ปัสสาวะกลั่นเนี่ยมันเป็นด่าง เป็นยาอย่างดีเลยแก้กรดอย่างดีเลยติดเชื้อเนี่ยติดเชื้อโควิดเชื้ออะไรอะไรก็แล้วแต่หรือโรคต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นกรดทั้งนั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นกลั่นเลยกลั่นแล้วก็เอามาใช้เลยนะปัสสาวะกลั่นเนี่ยเป็นยาอย่างดีเลยมีฤทธิ์เป็นด่าง พิสูจน์ออกมาแล้วนะวัด pH ออกมาใน8ถึง9เลยไม่ใช่ธรรมดา นะใช้ผลได้ผลดีมาก นะเอามากินเลยหยอดตาหยอดหูก็ได้นะเวลาไม่สบายที่ตาที่หูเอาไปทาตรงจุดนั้นจุดนี้ที่ไม่สบายก็ได้ได้ทั้งนั้นเลยนะเอาไปพ่น ดมเข้าไปก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร นะเอาไปพ่นเอาไปดมเข้าไปก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะมันจะช่วยขยายปอดหลอดลมได้ดี นะ นี่ก็เลยหาอะไรไม่ได้เลยกับปัสสาวะกลั่นมันเลยนะไม่ต้องคิดมากเลยนะจริงๆมันดีกว่าไม่ทำอะไรนะชีวิต พระนี่นะนักบวชนี่เวลาท่านเดินจาริกหาอะไรกินไม่ได้ ข้าวก็ไม่มีน้ำก็ไม่มียาก็ไม่มีเจ็บป่วยมาท่านก็ใช้ปัสสาวะกลั่นนี่แหละ นะ ปัสสาวะกลั่น ใช้ได้นะ <coughs> นะ เนี่ยก็ใช้ปัสสาวะกลั่นนี่แหละนะหาอะไรไม่ได้ก็ปัสสาวะกลั่นมันเลยนะ แต่ท่านไม่ได้ใช้ปัสสาวะกลั่นหรอกท่านกินสดนะพระนะเวลาท่านเดินจาริกท่านจะไปกลั่นได้ที่ไหนล่ะเดินธุดงค์เดินจาริกไป ข้าวก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี ยาก็ไม่มีนะหิวมาเจ็บป่วยมาพระพุทธเจ้าตรัสว่า ให้ใช้น้ำปัสสาวะ นะในจัตตาริสูตรท่านตรัสว่าน้ำปัสสาวะเป็นยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษ นี่ท่านตรัสเอาไว้เลย มูดเน่าน้ำปัสสาวะเป็นยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษใช้ไปเลยนะกลั่นเข้าไปเลย นะแต่ว่าของท่านไม่ได้กลั่นหรอกท่านฉันสดเลยทานสดเลยเพราะว่ามันจะไปกลั่นที่ไหนเรานะท่านเดินจาริกอยู่ นะหรือคนเนี่ย พระเนี่ยท่านก็จะใช้ยานี่แหละ ในนิสัยสี่พระพุทธเจ้าก็ให้ใช้น้ำมูดเน่าเป็นยา นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ใช้เป็นวัดเลยเป็นยาเลย นะก็คือปัสสาวะนั่นแหละ หรือเวลาไป ตามที่ต่างๆนะคนติดอยู่ในตึกนะออกมาไม่ได้นะแผ่นดินถล่มที่ไต้หวันนะดื่มปัสสาวะเดือนกว่าๆรอดตายนะใช้แต่ปัสสาวะตัวเองดื่มดื่มดื่มแล้วคนก็กู้ซากตึกไปเรื่อยๆเดือนกว่าๆไปพบรอดตาย ก็ถามดื่มปัสสาวะ คนหลงป่าเงี้ยนะ เดินหลงป่าหลงทางไม่มีอะไรกินนี่ก็ดื่มปัสสาวะนั่นแหละ รอดตายมาเยอะแล้ว เพราะปัสสาวะนี่ดื่มสดก็ได้เรื่องมากลั่นก็ได้นะเอามากลั่นก็ได้ นะยิ่งมีประสิทธิภาพสูงเอามากลั่นยิ่งเป็นด่างขึ้นไปอีกนะประสิทธิภาพสูง หรือใครจะมาสกัดเอามาแช่โอ้โห เอามาแช่สมุนไพรที่ตัวเองต้องการเนี่ยแช่ไปเรื่อยๆ1-3 เดือนก็เปลี่ยนอีก 1-3 เดือนก็เปลี่ยนอีกโอ้โหได้สมุนไพรเข้มข้นเลย จะบอกให้ เอาละพูดไปมันจะเยอะไปเรื่อยนะเอาละเนี่ยบอกไปนี่ก็จะได้ยาเยอะแยะไปหมดแล้วล่ะอย่างน้อยจะได้อุ่นใจเนาะชีวิตมันจะได้อุ่นใจบ้างนะโอ้โห ยาโควิดก็ไม่พอแจกกันยาฟาเวียต่างๆก็ไม่พอแจกกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะไม่พอที่จะรักษากันโรงพยาบาลก็เต็ม ยาก็ไม่พอกันอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็ต้องอย่างนี้แหละนะอะไรที่เราพึ่งตัวเองได้ก็พึ่งตัวเองอะนะพึ่งตัวเองได้ก็เอาเลยนะพึ่งตัวเองไปเลยนะ นี่พวกเราในวิจัยมาแล้วเชิงคุณภาพโอ้โหหลายท่านดีๆขึ้นโดยปัสสาวะกลั่นนี่เลย นะปัสสาวะกลั่นเนี่ยดีขึ้นนะลดโรคต่างๆได้ดี นะนี่ท่านใดจะไปใช้ก็ใช้ได้นะ อันนี้ก็เป็นยาเหมือนกันแหละ ปัสสาวะจะมาจากไหนมันก็มาจากอาหารที่เรากินเข้าไปนี่แหละนะก็อ้าวไปสังเคราะห์แล้วก็เป็นปัสสาวะออกมาก็ได้ สมุนไพรออกมานะ อ้าว ก็ว่ากันไปนี่เป็นสมุนไพรในตัว <coughs> มาดู